สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อเร็วๆนี้สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับพลเรือตรีชวิตวงศ์รัตน์รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารรองหัวหน้าฝ่ายการสารบัญศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและคณะในโอกาสเดินทางมาเพื่อประสานแผนและบูรณาการด้านกิจการพลเรือนระดับพื้นที่ของฝ่ายการสารบัญศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กันยายนในพื้นที่ภาคใต้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านกิจการพลเรือนและการบรรเทาสาธารณภัยปัญหาข้อขัดข้องและข้อเสนอแนะของหน่วยเพื่อนำไปปรับปรุงระเบียบปฏิบัติประจำที่เกี่ยวข้องให้มีความทันสมัยและเหมาะสมต่อไปณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบ้านทุ่งผีปั้นรูปตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน